สวัสดีค่ะ พบกันกับช่วงแนะนำหนังสือจากร้านหนังสือสมาคมพระคริสตธรรมไทยค่ะ มีลูกค้าถามมาเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้ว่าอยากจะหาหนังสือที่ แนะนำหัวข้อต่างๆในพระคัมภีร์ค่ะ มีหนังสือแบบที่รวบรวม หัวข้อไว้ไหมเวลาจะหา ข้อพระคัมภีร์เนี่ยเราเปิดเข้าไปในนี้เลย แล้วก็มีลิงก์ข้อพระคัมภีร์ให้เลยอย่างเงี้ยนะคะ สมาคมมีจำหน่ายนะคะ ชื่อว่ามหัศจรรย์แห่งพระสัญญาค่ะ มี2ปกนะคะ2สีค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็น หนังสือที่รวบรวมหัวข้อต่างๆในพระคัมภีร์ไว้ให้ค่ะ มีทั้งเรื่องความรักความเชื่อความไว้วางใจนะคะ ความซื่อสัตย์ การแต่งงาน การออมเงิน การถวาย แล้วก็ มีคำถาม อย่างสมมติว่าเรามีคำถามว่า ฉันควรจะอธิษฐานอย่างไร อย่างนี้นะคะ เขาก็จะบอกไปว่า มีคำแนะนำ แต่คำแนะนำนี้ก็คือเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ยกมาให้อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวกี้เปิดให้ดูนะคะ อย่างสมมุติเป็นหน้า 80 ฉันควรจะอธิษฐานอย่างไร ก็จะมีบอกว่าใน2พงศาวดารบทที่ 7 ข้อ 14 ถ้าประชากรของเราผู้ซึ่งเขาเรียกกันโดยชื่อของเรานั้น จะถ่อมตัวลงและอธิษฐานและแสวงหา หน้าของเราและหันเสียจากทางชั่วของเขา เราก็จะฟังจากสวรรค์และให้อภัย บาปของเขาและรักษาแผ่นดินของเขาให้หาย อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะรวบรวม ข้อต่างๆไว้เลย แล้วก็มีข้อพระคัมภีร์พิมพ์ไว้ให้ด้วยนะคะ พิมพ์ด้วยกระดาษพระคัมภีร์ค่ะ เหนียวและบางนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย300 กว่าหน้า ความบางแค่นี้เองนะคะ สุดคุ้มค่ะ ราคาเล่มละ 150 บาทค่ะ มีจำหน่ายที่ร้านหนังสือของสมาคมนะคะ สนใจก็ติดต่อผ่านเข้ามาทาง LINE TBS Bookshop ค่ะ หรือ Facebook Inbox มาก็ได้นะคะ สมาคมพระคริสตธรรมไทย ท้ายนี้ก็ฝากติดตามคลิปต่างๆของสมาคมที่ทำขึ้นมา แล้วก็ ออกอากาศทุกวันจันทร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ